สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกันในป่าในดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หนาวแฮงสิบกว่าองศาเนาะประมาณสิบสี่ สิบสามองศาแหละหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็หนาวแฮงเดี๋ยวนี้เฮาสิมา หาเป็ดพี่น้อง หาเป็ด ไปต้ม แถวป่านี่แหละ เป็ดพ่อลุงกับแม่ป้าเขาเอง พวกมันมาป่าเดินเนาะมาป่าเดินแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิเป็นมื้อย่อเทียงเพิ่น เฮาก็สิทำการ ไปหาก่อนพี่น้อง หาใหม่ที่เพิ่นต้มพู้นแหละ ตอนนี้อยู่ในป่า ป่ากับป่าหัวนาเขาของเขาเจ้าอยู่แล้วเนาะมื้อนี้หนาว มันอยากสิสั่นๆเด้อ หาเลาะก่อนเด้อพี่น้อง มันนี่พามาเลาะป่าแต่เช้า ป่าก็ป่าไม่ได้ดอกป่าให้ป่าหน้าเขานี่แหละ เฮ้ยดิ อันนี้เป็นชุ่มบางที่เพิ่นนอน นอนยามหนาวเนาะ กองเฟืองบักใหญ่เขาลายลอยได้นี่ อืม เห็นมา บ่เห็น ตายแล้วไปอยู่ใส่ เบะเจ้าว่าเขาหลักเป็นต้มหรือบ่จ๊ะปีใหม่ <laughs> มิตรว่ามันมาพี่เรื่อย เจ้าว่าเขาไปกินแล้วบ่จ๊ะ มันมาเดินนะเด้พี่น้อง มันมาเดินเกินไป นาแต่ป้อเนาะ เรามีเงินเนาะนาเรานี่ เออรีรอเรา บ่ฮู้จักเบิดจักหมื่นจักแสนนั่นนี่ ก่อนเรามีเงินเด้แต่ก่อนลูกเราเฮ็ดงานอยู่เทพหลายคนบดคนแต่ก่อนเรามีลูกหลายนะ แต่ก่อนเรามีลูกหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่แม่นบดแถวนาเราเซลไหมคะ ก่อนเรามีลูกหลายบัดนี้ฮะตอนเลี้ยงลูกตอนยังน้อยฮะทุกข์ยากแหละก็ เลี้ยงยากเลี้ยงอะไรแน่เนาะ ลูกสิบปลายคนบัดนี้ลูกเราไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยโอ้ ได้เงินหลายหลาย คกซีคกยังเราก็มีหมด นาเราก็มีหลายท่งนะ แถวนี้ฮะเราซื้อเอา เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆกันเนาะ อ๋อตัวสุดยอด มาหาเป็ดได้เดี๋ยวนี้ค่ะ คนแต่เก่าเลี้ยงลูกถูกยากก็เลี้ยงชมถูกทุกยากเลยได้ เราไปโหลฝากเงินมาวุ่นวันวุ่นวันเนาะแต่ละคนฮะ มีไห่มีนามีเฮือนมีซานเป็นของตัวเองหมด ก็สะดวกสบายบัดนี้ก็ได้ มีเงินมีคำหมดเลย ก็บ่เห็นเนาะ อุ้ยหนาวอะไรนี่ ลมพัดวุ่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องให้นาแล้วนี่แม่นเบิดแถวนี่ แถวนี้แถวนี้ ผู้ ข้างหน้ากันหน้าซีเมนต์ นี่เด้นี่เราเห็ดป้อเกี่ยวข้าวออกแล้วแล้วก็ ให้คนมาดันให้หน้าให้ใหม่แล้วก็มาไถใหม่เนาะ แต่ก่อนก็เจ้าหาเงินได้ดีเท่าได้ เอาง่ายจนเงินมีคำย้อน ไปเมืองไทยอะไรเอาง่ายก็ได้ กลับมา สั่งตนสั่งโตอยู่บ้าน เฮ้ย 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 โอ้เห็นเลยเห็นเลยพี่น้อง เห็นเลย เอิ้นบ่ลาวมา <laughs> หนูเขาไปกินเลยสิดอก จะไล่มาให้เพิ่น แต่บ่ ไล่มาให้เพิ่นนะ ทุกเพิ่นก็สิ มาสิต้มสู่เจ้ากินอะไรแต่เขาบ่ได้ต้มเบิดนี่ดอกลายโตอยู่เด่นเป็ดละ ว้านี่นาลีรอนะ คันนาแล้วเบิ่งน่ะ พี่น้องสู้แสงหูแสงตา ลูกเราสิบปลายคน สิบปลายคนแต่ก็เนาะตอนยังน้อยสิเลี้ยงลำบากแน่เพราะว่าข้าวยังน้อยมันก็ทุกข์ยากปากหมองแน่แหละบัดเดี๋ยวนี้โอ้ย มีกินมีอยู่เรือใส่เรือกินแล้ว มันคนบ่คนบ่มีเงินอีหลีนี่บ่สามารถเฮ็ดได้หลายปานนี้ได้นี่ ใช่ป่ะ เฉพาะบ้านนอกเฮาหั้นนะ แสดงว่ามีเงินเติบจึงดันแต่ละให้นี่ให้ประมาณล้านล้านปลาย สี่ห้าหกพันแล้วง่ายก็หลายเติบอยู่เด้อนี่แม่นหมด บริเวณขอบเขตนาเรานี่ นี่อันนี้เราเฮ็ดใหม่ เฮ็ดปีกายนี่แล้วก็ดันปีกายนี่แปลงให้นาปีกายนี่แล้วก็ แปลงปีนี้ฟูบ่อเล้าไหลเป็ดแล้วนี่ แต่ก่อนครั้งแรกหานี่แหละครอบครัวแล้วนี่แหละไปซาซาไปเมืองไทยซาได้เงินหลายอะไร ตอนจุข่อยยังน้อยฮะโอ้ยจะสะออนเขาเด้ว่ะ แต่เขาไปเขาก็ได้เนาะก็ได้อยู่เด้อเพราะว่าส่วนใหญ่ ไปเมืองไทยสิแบบว่าประหยัดแน่เลยพี่น้อง ประหยัด คันบ่ประหยัดก็บ่ได้บางคนไปลิ้นก็บ่ได้เนาะบางคนไปก็เก็บกำฮิปโฮม คิดเบิ่งติ ซอกสามมื้อร้อยหนึ่ง <laughs> สองสามมื้อร้อยบาทใช้เงิน คันบ่จำเป็นหยังก็ได้ เป็ดเป็ดเราค่ะแข็งแรงอีหลีวุบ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 
ฮอดเถียงนะบัด
โผโผหอดเทียงแล้วกึกพอแล้วโผโผ ป้า เรานี่คิดถึงแล้วนี่เนาะเราไทยเราบ่มมันไว้ฝนตกมามันก็งาม
กราบสบายดีพี่น้อง
บ่มีเขียดบ่เนาะ หมักไทยใหญ่ปานนี้นี่ในเหิบในอันพะเนียงไทยนี่
จ้างเจ้าไทยแบบ
โอ้ก็หลายแล้ว เฮ็ดให้หน้าใหม่พร้อมแป้งใหม่พร้อมนี่ ได้เข่าเบิ่งกองเข่าแล้ว หม่องเดียวนี่กว่าฮอนนาเฮา สองสามร้อย ว่าของกระเจ้ามันครบเบิด
บ่มีก็จะบิน
ซุมนี่บ่มีปีกซุมนี่ เป็ด เป็ดหกโตโอ้ยอยู่กับโคกบ่สิ ลองคนบ่อยู่บ่งอื่นหาเขาลักกินเบิด อันนี้ยังดีนะนี่มันไปหอเบิดคนบ่ลักนี่ หนาวแล้ว ปีใหม่นี่ก็ขอให้พ่อพี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเด้อพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สิบ่สบายเอา ไล่เป็ดมาต้มกินปีใหม่ <laughs> จริงๆบ่แม่นเป็ดนะดอก เป็ดพอลุงอ้าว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 ไปใช่แล้ว บินได้เสยไป เป็ดปีนี้นี่ฮะ อุ้ยลมแห้งเลย
ลองนอนเลย
บินลงน้องก็พอแล้วอยู่ดอก หนาว อีอย่างเสือขันยาวบ้านทำมันก็บ่ได้แบบว่าหนาเกินไปแบบมันเกินไปที่พี่น้องเห็นแบบ ดีแต่ว่ามันมีแดดเนาะถ้าบ่มีแดดนี่แย่เลยนะเนี่ย แย่เลยแต่แถวหน้าเรานี่ตัวนิดมันสิดีเนี่ยเนาะ บินไปเบิดแล้ว ขนาดปีกว่ายาวยังบินได้ผมว่าลาคนไหลมันบินเมื่อเฮือนบ่ละ บินเมื่อนาบ่ละ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ วัน พฤหัสพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็วันที่หนึ่งแล้วปีใหม่แล้ว อย่างเลาะโคกเลาะป่า ภาพมันอาจจะอยากยอดแสงแน่เด้อพี่น้อง อืม ย่างเมื่อก่อนมัน อุ้ยกองเฟือง เบิ่งสิขึ้นกองเฟืองแล้ว กองเฟืองก็เจ้าบางไหนนี่กองบักใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย มาลิ้นโอ้ยคักอะลี <laughs> คักอะลีกองเฟืองแล้วนี่ น้องแพ้วก็น้องแพนอยู่เฮือนเนาะมันนี่ เฮาออกมา เบิ่งสุเพิ่นย้อน เกาะเทียงออกอะไรพี่น้องเทียงหน้าแม่ป้าเขาเลยเพิ่นเกาะออกเนาะเกาะออกอะ น่าสิประมาณสองหรือสี่สามเสานี่แหละเพราะว่า เห็ดไว้อันจอดรถไถ จอดรถไถห้างแล้วอะไรเนาะ ไถห้างเพิ่น เพราะว่าเนี่ยมันดอกมันยังไหม้มันก็อึดแต่ก็เลยย่อไว้แล้วก็สิมุงราคาไว้ ใส่งบบ่หลายดอกซื้อสังกะสี บางๆเนาะมันมีแบบดีแบบบ่ดีทั้งสีก็ได้ ลมแห้งขนาด เมื่อนี้ฮะ ลงก่อนบัดนี้ เมื่อก็ นี่นี่ฮะ ช่วงนะคะข้าวเรางามๆแต่นาที่คอย ไปไหลเป็ดกินฮะข้าวงามๆแต่ว่าเสียเหม็นมันรีบลายเพราะคนคนตีช่วงช่วงท้ายเนาะปีนี้เนาะ แต่เก่าเราก็สินอนในนี่แหละนี่นอนในนี่เพราะในนี่บ่มีเถียงนาเนาะเราบ่ได้เฮ็ดเถียงนาหัวหน้าเรามีเราบอก เราบ่ได้เฮ็ดเถียงนา เราก็เลยนอนในกองเฟือง อุ่นดี ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อแล้วบัดนี้ เมื่อเถียงนาแล้ว เบิ่งส่องโกนก็คือมีห้อยเรือ ส่อง หนาวห้องเพลงกับห้องบ่ออก <laughs> ผ้าห่มสองโตยามคืนเขาก็หนาววันที่สามสิบแล้วก็มาวันที่สามสิบเอ็ดนี่แหละหนาวเริ่มหนาวมาสองมื้อแล้ว ปกติมันก็หยุดไปแล้วสองสามมื้อแล้วเนาะ มันนี่น่าสิกินต้มเป็ด หรือว่าต้มไก่นี่แหละอยู่เถียงนา บ่ได้ออกนาฮะเด้อมันนี่ อยู่นาแม่ป้าคือเก่า อยู่แถวโคกแถวป่าเนี่ยก็หายใจแบบว่าสะดวกสบายดีเนาะ จังยามใดดอกเราสิเข้านอนบ้านเราคือสิบ่ได้เข้าง่ายดอกเพราะว่า มันใส่อยู่ ป่าอยู่ยังมันสะดวกสบายอะไรพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะเป็ดเพิ่นก็ไล่เมื่อที่เรียบร้อยแล้วแหละเราก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนปีใหม่นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนก็มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเงินทองไหลมาเทมาเดินทางไปเหนือถึงใต้ก็ให้เดินทางปลอดภัยปลอดโรคปลอดภัยอย่ามีอันตรายอันตรายเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เฮาสิขอตัวอำลาไปก่อนแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อบ๊ายบาย